วันนี้ฝ้ายก็จะมาดูวิธีที่ดูยางรถยังไงนะคะ บางคนซื้อรถเนาะก็ยังดูยางไม่เป็นว่ายางปีอะไรรองรับน้ำหนักได้กี่กิโล และก็สามารถขับความเร็วได้สูงสุดเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้หนูพามาดูเลยไปค่ะ นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นยางของรถ Honda HR-V นะคะ เป็นรถ SUV ค่ะ คันนี้เนาะ ขั้นแรกเลยเราต้องดูก่อนว่าอันเนี้ยยางขอบ 17 ค่ะ R17 คือขอบ 17 นี่ หนา 215 กว้าง 60 โอเคจบ นี่อันนี้คือความสำคัญนะคะ 100V นี่ก็คือ 100 เนี่ย คือรับน้ำหนักได้ถึง 800 กิโลนะคะ ส่วน V นี่ก็คือยิ่งตัวเลขภาษาอังกฤษสูงเท่าไหร่นะคะ เขายิ่งรองรับความเร็วได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่เนี้ย V ก็ได้ถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะคะ คือสามารถเหยียบได้ถึง 240 เลยก็คือเหยียบได้สบายยางไม่แตกไม่ระเบิดแน่นอนจ้ะ และคันนี้นะคะได้ปี เดี๋ยวเราดูปีก่อน อันนี้ผลิตที่เมืองไทยค่ะ ผลิตที่เมืองไทย เป็นยางยี่ห้อมิชลินนะคะ ยางที่ใช้ดีมากๆนะตัวเนี้ย แล้วก็ราคาแพงด้วย นี่ค่ะ อันนี้สัปดาห์ที่ 0925 นี่คือสัปดาห์ที่ 9 ของปีนะคะ พศคริสตศักราช 25 ก็คือปีนี้ยางปีนี้ต้นปีนะจ๊ะนี่เลย ดูแค่นี้เองค่ะ รู้เลย และถ้าเกิดเราดูยางปีใหม่ปุ๊บ เราก็ดูนี่เลยค่ะ ว่าดอกยางมันกินไปเยอะไหมใช้นิ้ววัดเลยนะคะนี่ ก็คือถือว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ ยางยังใช้ไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ หน้ายางยังสวยค่ะดำดุดันจ้า วิธีดูยางก็มีเท่านี้แหละค่ะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูฝ้ายด้วยนะคะ เราเป็นผู้หญิงเราก็ดูรถดูยางเป็นเหมือนกันจ้า